ดวงชะตาลัคนาเมถุน ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องงานในเดือนนี้จะมีความสำเร็จในการเริ่มต้นใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา บางท่านจะมีการเปิดร้านใหม่ หรือทำธุรกิจใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงงานที่ทำอยู่ มีความสำเร็จในเดือนนี้เกิดขึ้น รวมถึงคำพูดหรือคำบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับกุมารหรือตาไข่ หรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ที่ร้านค้า หรือที่ทำงาน จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างที่หวังไว้ครับ ให้ระวังเกี่ยวกับการทะเลาะกับบุคคลภายนอก จะเป็นปัญหาทำให้ลัคนาเมถุนมาทะเลาะกับคนในครอบครัวแทนครับ จะมีคนบางกลุ่ม บางพวก อาจจะอิจฉาความสำเร็จของลัคนาเมถุนได้ครับ รวมถึงให้ระวังการทะเลาะกับคู่ครองด้วย อาจจะทะเลาะเรื่องของคนอื่นครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้ จะมีความสำเร็จเข้ามา จะได้โชคลาภทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าขายที่ดิน นายหน้าขายต่างๆ ได้จากคนที่หยิบยืมเงินไปมาคืน ก็ได้เหมือนกันครับ หรือได้จากหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ครับ หรือได้ทรัพย์สมบัติเป็นที่ดินก็ได้ บางท่านมีเกณฑ์จะตั้งใจซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำเร็จและดีขึ้นไปอีกขั้นครับ การเงินในเดือนนี้ของลัคนาเมถุนถือว่าดีมากๆ การเงินดีมีเงินเข้ามาหมุนเวียน ต่อให้บางท่าน เดือนก่อนหน้านี้มีการติดขัดในเรื่องการเงิน ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเงินจะดีกว่าเดิมครับ สำหรับบางท่านจะไปติดต่อธุรกิจ ติดต่อในเรื่องเงินเงินทองทอง ก่อนเดินทางขอให้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา จะเป็นองค์ปู่ หรือองค์พ่อ หรือองค์ปู่พญานาคก็ได้ครับ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรความสำเร็จให้ด้วยครับ เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้ จะมีความกังวลใจทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก เรื่องบางเรื่องยังไม่เกิด ก็นำไปคิดให้เป็นทุกข์ จะทำให้ความรักมีปัญหาได้ครับ บางทีต้องมีความเชื่อใจกัน บางครั้งคนนอกอาจจะอิจฉาคู่ครองของลัคนาเมถุนอยู่ และก็ต้องให้คู่ครองลัคนา และตัวลัคนาเมถุนต้องระวัง เป็นคู่ที่ทำบุญคนไม่ขึ้น อาจจะมีเหตุให้ถูกหักหลังคดโกง ถูกเอาเปรียบได้ครับ นอกนั้นในเดือนนี้ไม่มีอะไรให้กังวล เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ ให้ระวังการถูกหลอก การถูกหักหลังจากคนนอกและคนใกล้ตัว ในเดือนนี้จะมีความกังวลใจอยู่เยอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วความรักจะสำเร็จสมหวังได้ครับ เรื่องสุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับการปวดเมื่อยตามตัว ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา ในเดือนนี้จะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่ายาด้วยครับ ไพ่ต้องการเตือนอะไรบ้าง ในเดือนนี้จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับโชคลาภด้านการเงิน การเงินจะเด่นมากๆครับ ก็ทำงานหาเงินก็อย่าลืมคนในครอบครัวด้วย คนรอบข้าง หรือคนที่เป็นห่วงลัคนาเมถุนด้วยนะครับ มีโอกาสก็เดินทางไปหา หรือพูดคุยกันบ้าง และในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวลัคนาเมถุน คอยช่วยเหลืออวยพรให้สำเร็จแล้วครับ ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้ว รอเพียงว่าลัคนาเมถุนจะไปถึงเมื่อไหร่ ก็อยากแนะนำให้ลัคนาเมถุนที่ตั้งใจในการทำดี ก็ขอให้ทำต่อไป แต่บางท่านยังขาดการสวดมนต์อยู่ ก็อยากแนะนำให้สวดทุกวัน แล้วหลังจากนี้ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากครับ ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนาเมถุนทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค โชคดีมีชัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ